กินลูกชิ้นอิหยังล่ะ คือพากันหัวฟูแท้
ฟูจังเลย
มีแต่น้ำจิ้มจ้า บ่มีแชมพู
โอ้ อันนี้ก็หัวฟูแท้ อันนี้ก็หัวฟูคือกัน
จ้า
ผู้ขายกับฟู
ขายน้ำจิ้ม บ่ได้ขายแชมพู
ขายน้ำจิ้มเด้อ จะมีแพ็กเกจเร็วๆ นี้แม่นบ่
มา หลังปีใหม่
อย. มีบ่นี่ อย.
มี อย. มีครบทุกอย่าง ผลิตจากโรงงานที่ได้รับมาตรฐานนะคะ ISO 22000 HACCP ฉ่ำ
ราคายังไงเอ่ย ราคา
มีราคาแบบจับต้องได้อยู่แล้วจ้า
แม่น รอเซอร์ไพรส์เด้อ
รอเซอร์ไพรส์ รอเปิดโตนะจ๊ะ
คือสิหาซื้อง่ายเนาะ
หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปครับ เพราะว่าเรามีฐานลูกค้าทั่วประเทศจ้า
จ้า
ไอ้มื้อนี้ลากันไป
ล่างเลยเนาะ คือแซ่บอยู่
เดี๋ยวเอาไปสู่หมู่กินนำ บ๊ายบายทุกคน
เจอกันใหม่เด้อพี่น้อง EP หน้า
EP หน้า บ่อยาก
ก็สิพ้อบ่บุ